โอ้ ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย
รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย
มาเดินไปพร้อมกั
ครับ สวัสดีครับ
น
คนบางแคว่ายังไง ยังไงต้องเลือกฮารูนนะ แต่คนบางแคฝากมาบอกสองอย่างครับ ถ้าด็อกเตอร์ไอ้ด็อกเตอร์เอ๊ไม่ไปขึ้นรถแห่กับผม ตามกับสิบห้าวันเนี่ย ผมอาจจะอดเป็นผู้แทนนะครับ แล้วก็นี่ <laughs> รองโฆษกพรรคด้วยนะครับ เขาขอมาครับ และสิ่งที่อยู่ในใจวันนี้ผมอยากจะพูดขอบคุณคนคนหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้ยืนตรงนี้ เพราะสากลเมืองสิรินะครับ ขอบคุณมากครับ
หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเช้าวันใหม่